สวัสดีค่ะ ก็วันนี้อาจารย์ต๋อยก็จะมาบอกวิธีการแก้กรรม การตัดกรรม การทำแท้งโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะคะ ก็อาจารย์ต๋อยก็จะมีเคล็ดลับให้ลูกค้ากลับไปค่ะ ไปทำสังฆทานค่ะ วิธีแก้กรรม ตัวเลขการแก้กรรม คนไหนที่ทำแท้งโดยตรงนะคะค่ะ อาจารย์ต๋อยก็จะมีวิธีแก้ไขแนะนำให้ค่ะ คนไหนที่ทำแท้งหรือให้เพื่อน ให้เงินเพื่อนไปทำแท้ง หรือมีส่วนรู้เห็นกับการที่ว่าพาคนในบ้านหรือว่าพาคนในครอบครัว พาเพื่อนไปทำแท้งผลพวงก็คือ 1ทำมาหากินก็ไม่เจริญรุ่งเรืองค่ะ การงานการเงินติดติดขัดขัดความรักก็ไม่สมหวังครอบครัวก็มีแต่เรื่องวุ่นวายค่ะ มีแต่เรื่องให้เสียเงินเสียทองค่ะ เสียทรัพย์คนไหนอยากรวยอยากเฮงก็เข้ามาหาอาจารย์ต๋อยได้เลยนะคะ สาขา